สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเหยื่อไปใส่เบ็ด พาพี่น้องมาเก็บขี้กระเดียน มาหาเก็บไส้เดือนพี่น้อง นี่ พอดีสวนรอกัน สวนรอกันเพิ่นไถเตรียมดินสิปลูกผักแล้วครับ เข้าฤดูปลูกผักแล้ว ผมก็เลยได้โอกาสมาหาเก็บไส้เดือนไปหาใส่เบ็ด ไส้เดือนก็บ่หลายปานใดดอกครับ เพราะว่าดินมันบ่สมบูรณ์คือทุกปี มันแล้ง ปีนี้ดินมันแล้ง ความชุ่มชื้นบ่พอ ไส้เดือนก็บ่หลายปานใด ก็มีแหน่นิดหน่อย พอได้อยู่ เล็มๆ เอาพอได้อยู่ คุณนายพรานเพิ่นกำลังย่างหาเก็บอยู่ ผมก็มาเก็บคือกัน มีบ่ทางนี้ มีบ่ ทางนี้มีบ่ นั่นมันสิไปมีอยู่โน่นนั่น มีอยู่นั่น นั่นอยู่โน่นนั่นสิมีอยู่นั่น โน่นข้างหลังนั่น แถวรอบบ้านมีอยู่แม่นบ่
นี่ได้อยู่นี่หลายอยู่ ของหันหม่องละของเฟี้ยง ไว้ดันออกนำแม่นเบิด
ช่วงหัวปีมันความซุ่มมันบ่พอ ความชุ่มชื้นบ่พอ ไส้เดือนบ่หลาย ไส้เดือนดิน บ้านผมเอิ้นขี้กระเดียนครับ ขี้ไก่เดียน หาเก็บไปใส่เบ็ด ตัวนี้ขาด เห็นท่อนเดียววะ ท่อนหัวอยู่ไสวูนี่
ผมหาย
เห็นแต่ท่อนหาง
นี่หม่องละ คิ้วหัวหม่องใบไม้โผล่หลายแล้ว
ได้บ่ทันหลายดอกพี่น้อง มันบ่ค่อยหลาย มีแหน่นิดหน่อย พอได้เล็ม พอได้ไปใส่เบ็ดมื้อแลง นี่ล่ะรอบป่านี่ล่ะมันสิหลายอยู่นี่ นี่เห็นแต่ลูกมันนี่ ลูกมันตัวน้อย ปีใดฝนดีแต่หัวปีความชุ่มชื้นดีๆนี่โอ้หลายเลยครับแถวนี้ หลายขนาดเลย ขี้กระเดียนใหญ่ ปีนี้บ่ค่อยหลาย ความชุ่มชื้นมันบ่พอ โอ้ยตอนเห็นแต่ ท่อนหัวตัวมันอยู่ไสบุนี่ขาด
หารอบไปตัวนึง
บ่ค่อยหลาย ทางนี้บ่ค่อยมีเนาะ
บ้านที่ดินอมมันไว้ บ้านที่ดินใหญ่อมมันไว้
ทางนี้บ่ค่อยมีว่ะ เทิงหาสิกระเดียนเทิงระวังบักแอวเด้อพี่น้อง รถไถคันบักใหญ่เด้นี่ฉวัดเฉวียงอยู่นี่ โอ้ ทางนี้บ่ค่อยมี
หม่องของเจ้าบ่มีบ่
บ่
กันเนี่ย ดินมันแน่น แต่ได้เลี้ยงงัวจังซี่ล่ะ แต่ปลูกของแล้วปล่อยเลย ไคแน่เนาะ
ได้บ่ทันหลายอยู่พี่น้อง
โอ้ย ซ้ำนี่เบ็ดเจ้า
พอได้ใส่อยู่ดอกมื้อแลง ไปใส่เบ็ดมื้อแลงพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปใส่เบ็ด เอาแมงคามบ่นี่
เอาไป
แมงคาม
เอาขี่รถไกลมาของ
หลบ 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 หลบไปทางพุ้น หลบไปทางพุ้น
หม่องพ่อใหญ่จันทร์เลี้ยงงัวไหม คือเพิ่นเฝ้าหยังอยู่หั่น
เพิ่นเฝ้างัวเพิ่นล่ะนั่น ได้ฮอดอึ่งเด้อพี่น้อง มาหาขี้กระเดียนได้ฮอดอึ่งพี่ ได้อึ่งเผาตัวหนึ่ง ผมจะไปปล่อยไว้นาให้มันแพร่อยู่นา อึ่งเผาตัวหนึ่ง อึ่งยางตัวหนึ่ง ก็ไปปล่อย เขียดโม่ตัวหนึ่ง พุ่น ขี้กระเดียนไปใส่เบ็ดมื้อแลง เดี๋ยวมื้อแลงผมสิพาไปใส่เบ็ด มาเก็บขี้กระเดียนซอยกันเด้อ มื้อแลงไปใส่เบ็ดนำกัน ไถทางนี้ไถแล้วแล้ว บ่มีครับทางนี้ ทางนี้บ่มี ขี้กระเดียนบ่มี พุ่นทางพุ่น ทางพุ่นจังมีพอได้อยู่ ทางนี้มันเป็นดินทรายแน่นๆ บ่มีขี้กระเดียน มื้อแลงไปใส่เบ็ดนำกันเด้อพี่น้อง ได้ขี้กระเดียนแล้ว มื้อแลงลุย เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนพี่น้อง ไถแล้วแล้ว สวนไถแล้วแล้ว เบิดหม่องเก็บแล้ว เบิดหม่องเก็บขี้กระเดียนแล้ว เอาเท่านี้ก็พอละ พอได้ใส่มื้อแลง คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ซะก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อน ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับเด้อ ก็เลยอย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมนะครับเด้อ ซอยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผม ซอยกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ขอให้พี่น้องโชคดีสุผู้สุคน ร่ำๆรวยๆ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ